นี่นะหนูที่เราไปดักได้มา อันนี้ใช้กับวงเดือนดักนะคะ แล้วก็ เหยื่อก็ใช้สละนะคะ หนูติดด้วย นี่ อันนี้เราจะมาย่างหมักซอสแล้วก็ย่างกิน อันนี้เราก็ไฟจะมาลวกหนูนะคะ ลวกขนก่อน เอาขนออก อันนี้ไฟก็คุแล้วนะคะ คุทั่วแล้ว นี่เราก็เตรียมน้ำไว้แล้ว ลวกหนู เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดนะคะแล้วค่อยใส่หนู อันนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่หนูไปเลย เดี๋ยวคนก่อน เดี๋ยวทิ้งไว้สักแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวให้หนังมันเหมือนออกแบบยุ่ยๆหน่อยอ่ะ ให้มันลอกออก แล้วค่อยมาเอาหนังออก อันนี้เดี๋ยวเราลองก่อนตัวนึง เดี๋ยวเราเอาขึ้นหมดเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวลองลอกก่อน ถ้ามันไม่ออกเดี๋ยวค่อยเอามาลวกใหม่ อันนี้เป็นหนูท้องขาวนะคะ มันจะตัวน้อยหน่อย มันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นี่ก็ทำตัวต่อไปกันเลย อันนี้น่าจะเป็นตัวเมีย มีนมด้วย แมวได้กลิ่นร้องเมียวเมียวแล้วนะ <laughs> ดูแมว
เดี๋ยวเราเอาไปครับเขา
ทำไมร้องทำไม
แปดเป็นครับ
ตัวนี้ก็จะลอกยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยยุ่ย อันนี้ก็เตรียมทำข้าวมื้อเย็นไว้นะคะ โน่น เอาไว้ให้ช่างเก่งทำ เอ้ย ไว้ให้ช่างเก่งกิน
ไม่ทำ กินอย่างเดียว
ตอนนี้เราเป็นหน้าที่ทำกับข้าวไว้ให้เขานะคะ เขาทำงานอยู่
ไม่ทำ
ไม่ทำ รอกินอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ แขกดอย
แขกดอยคอยแดกดิ
หนู หนู ไปหาหนูมา กลางคืน เราจะออกล่า
กลางวันทำอะไร
กลางวันนอน
<laughs> ก็คือทำอะไร
กลางคืนออกล่า
ไม่กลางคืนดีดเหรอ
กลางคืนดีด กลางวันเหมือนผี ผีกระสือ ผีกระหังอะไร กลางวันจะอยู่บ้าน กลางคืนก็จะถอดไส้ไว้ให้ เอาหากินครับ
อันนี้ยังมันนะคะ นี่ตัวนี้มันมาก หนูนามันจะแบบกินอร่อยกว่าหนูบ้านอ่ะ หนูอร่อยกว่าหนูเลี้ยงอ่ะ มันจะหอมหอม อันนี้ตัวใหญ่นะ อันนี้ตัวใหญ่สุดเลยนะคะ โอ้ย ตัวใหญ่ก็จะลอกยากหน่อย ลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเอาหัวออก เอาไส้ออกเลย ยังมันเลยอ่ะ โคตรมันมาก อันนี้เดี๋ยวเราล้างหนูให้สะอาดเลยนะคะ อันนี้เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหมักย่าง นี่เอาตัวใหญ่ดีกว่า มันเยอะเด มันเยอะอร่อยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราหมักซอสหอยนะคะ ให้มันหอมๆหน่อยๆ อันนี้ก็ใส่รสดีสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราหมักทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเราเร่งไฟก่อน เดี๋ยวกับข้าวเสร็จไม่ทันนะคะ พูดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาย่างหนูที่หมักไว้เลย อันนี้ระหว่างรอหนูสุกนะคะ เดี๋ยวทำจิ้มรอ จิ้มอันนี้เลยพริก ป่น ทำแบบง่ายๆ ใส่หน่อยเดียวพอ อันนี้ผงชูรสนะคะ อันนี้ปลาน้ำปลา อันนี้เดี๋ยวเราหั่นมะนาวใส่
นี่เจ๊กำลังย่างหนูให้กิน
อันนี้น้ำจิ้มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แน่ แซ่บ แซ่บตูดแน่
แอบโดด
เดี๋ยวเร่งแก๊สหน่อย
ดูก่อนเช็คก่อน
แก๊สไม่ทันใจเลยอะ
ซ้ายครับ
รับรองสุกแน่นอน ไม่สุกธรรมดา สุกสุก กินไหมเอ้าลืมเลย <laughs> อันนี้ไม่ของจริงนะคะ มัวแต่ดูงานให้ลูกค้านะคะ ลูกค้ามารับงานหน้าร้าน ไม่ไปแถมเลย แต่ไม่เป็นไร ยังมีอีกแถมนึงนะคะ ที่ยังกินได้อยู่ ฝั่งนี้กรอบ ฝั่งนี้นุ่ม สองรสชาติไง กลับดิ เดี๋ยวไม่ไหม้ รับรองว่ามันไม่ไหม้ ให้ตังกินขนม
เนี่ย มาจับนิ้วเขาทำไมเนี่ย
น่ากินมากเลยอะเห็นไหม ไหม้เป็นแถบไป ฝั่งนี้กรอบไง กรอบนอก อันนี้ฝั่งนี้นุ่ม
กรอบนอกแดงใน ไม่สุก
ให้คนละห้าอันเลย
อันนี้ตัวน้อยสุกแล้วนะคะ นี่มันแห้งไปแล้ว เดี๋ยวเราเอาตัวน้อยขึ้นก่อน เดี๋ยวไหม้ นี่ เดี๋ยวเรามาย่างตัวนี้ต่อ นี่สุกนะ เดี๋ยวเราชิมก่อน ขาหน้า
เจ๊กำลังแดก
อร่อย อะไรอ่ะ
หนูนี่นะ
เขาเรียกว่าชิม ทำกับข้าวมันต้องชิมดิ
ให้ตัวล่าง มา
นี่ขาหลัง เนื้อเน้นๆ
มา
อร่อยมาก
ไหนบอกอีกหน่อย
โอ้ย อันนี้ไหม้แล้วมั้ง ไหม้เป็นแถบๆนะคะ มันต้องอร่อย มันจะกรอบๆนอกไงกรอบนอกนุ่มในเหมือน KFC อ่ะ
กรอบนอก
ระวังรอ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง อันนี้สุกแล้วนะนี่เดี๋ยวเราใส่จานเลย ตัวนี้มันย้อยเชียว ชิมก่อนชิมก่อนอร่อยไหม อร่อยมาก อันนี้เดี๋ยวเราไปให้ช่างเก่งกินต่ออีกทีนะคะตอนนี้เขากำลังทำงานอยู่
ร่างปาดเปรียวเป็นนักหนา ลองเรียกเมียวเมียวมันก็ไม่มา มับมับ
ฉีกให้ไหม
ฉีกดิ รออะไรล่ะ
ตอนนี้อย่างมันเลยอ่ะ
อันนี้หลวงพุกใช่ไหมให้ตัวติดหลวงใช่ไหม
ใช่
ที่จับ
อร่อย เฮ้ยตับของหนู
แบบ ชอบกินตับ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  แล้วแรกคนชอบไง
แต่หนูชอบพี่มั้ย
ยากเนอะ
ตัวนี้ ยังมันเลยอ่ะ
เต็งว่าจะพี่ไปแบ่งแมวมันแหกปากแห้วแห้วแห้วนะ
กำลังอร่อยอย่าขัด
กินแมวร้องไห้เลย
ดูดิ หนังมันยังมันอ่ะ
ขอบคุณ มันอ่ะ
ตกลงจะกินมันหรือจะกินหนู
หนูมันหนู คำโตๆครับนี่
ให้แมวอ่ะ
หนูมันครับ โคตรอร่อย
สีข้าง สีข้างมันยังมันอ่ะ
ขอครึ่งเลย
อ่ะให้เลย
ข้างครับ
นี่อันนี้ข้างหลัง ใช่
อื้อหือ
เนี่ยเขาอยากให้พี่ อุตส่าห์เหลือไว้ให้พี่
บอกว่าเอ็ม แหมก็กระดูกมันอย่างหมาเนี่ย
อ้าวไง ไป
อิ่มแล้วทำงานต่อได้
ไปทำอะไรต่อ
อยากทำคลิปอะไรเม้นมานะ สนใจเสื้อก็สั่งได้ครับสีขาวสีดำแขนสั้นแขนยาว มี เพจ ฝากเพจน้องมอยครับน้องมอยสายลุยน้องมอยสายลุย V2 นะครับน่าจะที่ของน้องมอยครับเดี๋ยวจะเน้นลงไปในเพจของน้องมอยนะ
ปากมาวาง กินอยู่
ไปนะครับวันนี้ บ๊ายบาย